สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมช่องย่าพร Story วันนี้ย่าพรจะทำกะหล่ำปลีตุ๋นรวมมิตรนะคะ ที่ว่ากะหล่ำปลีตุ๋นรวมมิตรนี่ก็ใส่เครื่อง ปรุง ทั้งเนื้อสัตว์แล้วก็อาหารเจที่เหลือค่ะ เราก็เอามาทำ กะหล่ำปลีตุ๋นนะคะ เราก็เอาเต้าหู้ใส่ก่อนค่ะ เต้าหู้แข็งนะคะ เราจะทอดเต้าหู้แข็งใส่กัน แล้วเราก็กลับนะคะ เปิดเครื่องดูดอากาศหน่อย ก็ไม่ต้องทอดเหลืองมากนะคะ พอเหลืองน้อยๆก็พอละ ทอดให้เขาไม่ให้เละเราก็เอาขึ้น แล้วเราก็เอาเต้าหู้พวงนะคะ ใส่ลงไปทอดด้วย แล้วเอาเนื้อหมูเทียมค่ะ ที่เหลือจากการกินเจนะคะ แล้วเราก็ใส่น้ำมันไปใหม่นะคะ แล้วก็ผัดฟองเต้าหู้ค่ะ ทอดฟองเต้าหู้นะคะ ฟองเต้าหู้นี่ก็เอาไปแช่น้ำมาเรียบร้อยแล้ว เราก็มาทอด เป็นการตุ๋นกะหล่ำปลีรวมมิตรนะคะ มีทั้งเนื้อสัตว์จริงๆ แล้วก็เนื้อสัตว์ปลอม เนื้อสัตว์ที่เขาทำเทียมในเทศกาลกินเจค่ะ แล้วก็ตักขึ้นค่ะ ไม่ต้องทอดนาน ให้เขาผ่านน้ำมันสักหน่อยแค่นั้นแหละค่ะ ลงไปทอดนะคะ ทอดแค่นี้ก็พอแล้วนะคะ ไม่ต้องทอดนาน แค่นี้ก็เอาขึ้นได้นะคะ แล้วเราก็เอาเห็ดหอมลงไปทอด เสร็จแล้วก็สามเกลือลงไปนะคะ เอาไปผัดเลย เสร็จแล้วก็เอาใบพายหมูนะคะ ลงไป ใบพายหมูหรือกระดูกอ่อน เสร็จแล้วเราก็ใส่น้ำแช่เห็ดหอมลงไป ก็น้ำล้างครกของ ที่เราตำพริกไทยกระเทียมรากผักชีมาทำสามเกลอนะคะ เสร็จแล้วเราก็ใส่ซีอิ๊วขาวลงไปนะคะ 1 ทัพพีปรุงรสค่ะ ครึ่งช้อนชา เสร็จแล้วก็ใส่ซอสฝาเขียว1 ทัพพีนะคะ แล้วก็ใส่เครื่องที่เราทอดไปค่ะใส่ลงไป ทั้งผักกะหล่ำปีด้วยนะคะ ใส่ไปให้หมดเลยค่ะ กะหล่ำปีหัวใหญ่ค่ะ หัวหนึ่งก็เต็มแล้วนะคะ เพราะเราใส่เครื่องเยอะ ใส่หลายๆอย่างค่ะ รวมมิตร เป็นการรวมมิตรนะคะ แล้วเราก็ตุ๋นไปเรื่อยๆนะคะ แล้วเราก็ใส่ซีอิ๊วดำค่ะ เพื่อแต่งสีนะคะ ให้เขามีสีสันหน่อย เดี๋ยวเวลาผักนะคะ เขาสลดก็ จะน้อยลงกว่านี้ค่ะ ตอนนี้ผักเขายังไม่สลดนะคะ ต้องรอตุ๋นไปสักพักก่อน ของที่ตุ๋นเนี่ย ถ้าสมมุติว่าผัก สลดลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะ มันก็ จะเหลือน้อยหน่อย น้อยกว่านี้หน่อย ตุ๋นไปเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้ก็จะใส่น้ำตาลปี๊บไปนะคะ ไปสักช้อนหนึ่ง ช้อนโต๊ะนะคะ เพื่อปรุงให้มีรสเค็มหวาน ที่ใส่นะคะ แน่นๆเลย มีทั้งเต้าหู้ เห็ดหอม ก็ใบพายหมู แล้วก็ฟองเต้าหู้ ตอนนี้เราก็จะชิมนะคะว่ารสชาติตุ๋นของเราเนี่ยได้ที่ยัง อร่อยค่ะ เข้มข้นมากๆเลย มีทั้งรสเค็มแล้วก็รสหวานค่ะ เราก็ใช้เวลาตุ๋นหน่อยเท่านั้นค่ะ ตุ๋นให้เขาเปื่อยๆ การใส่ เนื้อสัตว์ก็แล้วแต่เรานะคะ แล้วก็ของเครื่องปรุงก็แล้วแต่เราค่ะ ไม่มีกำหนดกฎเกณฑ์อะไรนะคะ ที่ว่าจะต้องใส่นั้นใส่นี่ ตอนนี้ก็ทานได้แล้วนะคะ ผักถึงผักยังไม่เละก็ทานได้ค่ะ แล้วก่อนก็ ปิด แก๊สก่อนนะคะ ถ้ามีแต่ผักเสร็จแล้วค่ะ นี่ค่ะกะหล่ำปลีตุ๋นของย่าพรก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะย่าพรขอขอบคุณท่านผู้ชมมากๆค่ะที่เข้ามาติดตามรับชมช่องย่าพร ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้ย่าพรบ้างนะคะ สวัสดีค่ะ